สวัสดีพบกับเร็วรูมิไฟ
อ่า
ทดลองง่าย
ช่วงเรียรู้อีฟนิ่ง
ความก็เห็นผมเลย
อ่า เร็วๆเหอะ
ทีนี้เราเห็นการทดลองไอ้ก๋วยเตี๋ยวนี้ไหมนี่คือการอุปกรณ์การทดลองครับ
อ่า
มีการทดลอง วิธีหนึ่งคือตั้งสมมติฐาน ถ้าเราเอาก๋วยเตี๋ยวเนี่ย นะ
อืม
มาทำอะไรสักอย่าง
อ่าทำอะไร
มันจะเกิดอะไรขึ้น
เอออ่า
ขั้นตอนที่สองเตรียมวัตถุดิบ
อ่า
เรามีแล้ว
เออเลิกพูด
ขั้นตอนที่สาม ทำการทดลองครับ
อ่า ดูปากตอนดูดดูปากตอนดูดเคี้ยวเคี้ยว
ขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนที่สี่
อ่า
จดบันทึก
อ่า ขั้นตอนที่ห้า
ผ ลที่ได้ สรุปผลการทดลอง
อ่า
เมื่อเรา เอาเส้นนี้
อืม
เอาเส้นบี
อืมใส่เข้าในปาก แล้วไงต่อ
เส้นหมี่จะอยู่ในปากสวัสดี
อ้าปากดิ เหี้ยมาก
พายุมานั่นละเห็นไหมอยากรู้ใครเป็นคนปักตะไคร้ผู้คนต้องพากันสงสัยใครนะใครปักตะไคร้บอกทีว่ากระผมถามจริงเธอนี่มีบ้างไหมอยากเชิญเธอไปปักตะไคร้มาช่วยหยุดคนก็ได้ไหมปาร์ตี้จะได้เริ่มสักที